อืม
ถ้ามันมะม่วงสุก สามารถทำมะม่วงกับข้าว
แต่ทำงานโตเนาะห่อข้าวต้มนะคะ แต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะ เรียนนะครับ อายายห่อจะห่อข้าวต้ม แต่ทำงานโตเนาะห่อข้าวต้มนะคะ แต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะ แล้ว สุกงอมด้วยหอมๆจ้า ข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้า พร้อมที่จะห่อแล้วนะคะ
ผมก็เป็นพร้อมกินจะกินไก่เลยนะ
ละ อ๋อ <laughs> ไอคนนี้ก็กินข้าวไปโรงเรียนเดี๋ยวจะห่อให้กินนะคะ มากินกับยายละเอียดด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า
ผมไม่มีบอกแม่
ผัดกะทิมะพร้าวนะคะ แต่วันนี้กาแฟนิดเดียว กินเสร็จแล้วก็จะได้ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ พี่โอนินยังไม่ได้ชิมดูเลยว่ามา อร่อยไหมล่ะพี่โอนิน
อร่อย
โอ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <laughs> กินดีๆสิครับ เตรียมของเรียบร้อยทำกับข้าวให้หลานพร้อมด้วยค่ะด้วยเพื่อนๆเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็ อร่อยอร่อยหอมๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ใส่เม็ดถั่วเม็ดงานะคะ
เพราะไม่มี
อืม ไม่ใส่ข้าวจะห่อแล้วนะคะ จะห่อข้าวต้มแล้วนะจ๊ะเป็นเพื่อนจ้า กล้วยก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ผมไม่มีบอกแม่
แล้ว สุกงอมด้วยหอมๆจ้า ข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้า อืมเราจะตั้งกล้องแล้วก็จะห่อด้วย โอ้พี่โอนินกินข้าวอยู่ ผัดกะทิมะพร้าวนะคะ แต่วันนี้ไปทำงานโตเนาะห่อข้าวต้มนะคะ แต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะ ไปทำงานโตเนาะห่อข้าวต้มนะคะ แต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะ ห่อไปด้วยห่อไปด้วย
ข้าวเหนียวนี้ได้
ได้ได้ทุเรียนก็ได้ อร่อย ข้าวผัดอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวจะห่อให้กินนะคะ มากินกับยายละเอียดด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า จิบกาแฟก่อนจ้า <laughs> กินกาแฟก่อนนะคะเห็นแต่ว่าแก้วใหญ่ๆนี่กาแฟนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะห่อไม่ได้หาถั่วหางาใส่นะคะเพราะว่า จะเอาข้าว กับกะทิสดๆเลยจ้า อืม พร้อมที่จะห่อแล้วนะคะ
ผมว่าเป็นพร้อมกินจะกินไก่เลยนะ
รอ อ๋อ <laughs> ไอคนนี้ก็กินข้าวไปโรงเรียน อร่อยไหมล่ะพี่โอนิน
อร่อย
โอ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <laughs> กินดีๆสิครับ ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะพร้าวก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ผัดกะทิมะพร้าวนะคะ แต่วันนี้ ห่อไปด้วยห่อไปด้วย
ข้าวเหนียวกินได้
ได้ได้ทุเรียนก็ได้ อร่อย ข้าวผัดอร่อยอยู่แล้ว แล้วจะห่อแล้วนะคะ จะห่อข้าวต้มแล้วนะจ๊ะเป็นเพื่อนจ้า กล้วยก็เสร็จเรียบร้อย ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะพร้าวก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้าน กาแฟนิดเดียว กินเสร็จแล้วก็จะได้ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ พี่โอนี่ยังไม่ได้ชิมดูเลยว่ามา จิบกาแฟก่อนจ้า <laughs> กินกาแฟก่อนนะคะเห็นแต่ว่าแก้วใหญ่ๆนี่กาแฟนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ
ข้าวเหนียวกินได้
ได้ได้ทุเรียนก็ได้ อร่อย ข้าวผัดอร่อยอยู่แล้ว ห่อไปด้วยห่อไปด้วย อืมเราจะตั้งกล้องแล้วก็จะห่อด้วย พี่โอนกินข้าวอยู่ อร่อยอร่อยหอมๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ใส่เม็ดถั่วเม็ดงานะคะ
เพราะไม่มี
อืม ไม่ใส่ข้าวแล้ว สุกงอมด้วยหอมๆจ้า ข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวจะห่อให้กินนะคะ มากินกับยายละเอียดด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า อืมกินข้าวด้วยบิดขี้เกียจไปด้วย อร่อยไหม อร่อย
แม่
อืม
ถ้ามันมะม่วงสุก สามารถทำมะม่วงกับข้าว
กาแฟนิดเดียว กินเสร็จแล้วก็จะได้ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ พี่โอนี่ยังไม่ได้ชิมดูเลยว่ามา ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะพร้าวก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้านค่ะ
ผมไม่มีบอกแม่
อืมเราจะตั้งกล้องแล้วก็จะห่อด้วย พี่โอนี่กินข้าวอยู่ อร่อยไหมล่ะพี่โอนิน
อร่อย
โอ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <laughs> กินดีๆสิครับ แต่ทำงานโตเนาะห่อข้าวต้มนะคะ แต่ก่อนจะห่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะห่อข้าวต้มนะคะ อร่อยไหมล่ะพี่โอนิน
อร่อย
โอ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <laughs> กินดีๆสิครับ เตรียมของเรียบร้อยทำกับข้าวให้หลานพร้อมด้วยค่ะด้วยเพื่อนๆเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็ เตรียมของเรียบร้อยทำกับข้าวให้หลานพร้อมด้วยค่ะด้วยเพื่อนๆเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็ ห่อไปด้วยห่อไปด้วย
ข้าวเหนียวกินได้
ได้ได้ทุเรียนก็ได้ อร่อย
อุ้ย
ข้าวผัดอร่อยอยู่แล้ว เตรียมของเรียบร้อยทำกับข้าวให้หลานพร้อมด้วยค่ะด้วยเพื่อนๆเสร็จแล้วหลานกินข้าวไปโรงเรียนยายก็ เก็บแล้ว สุกงอมด้วยหอมๆจ้า ข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้า พร้อมที่จะห่อแล้วนะคะ
ผมก็เป็นพร้อมกินจะกินไก่เลยนะ
ละ อ๋อ <laughs> ไอคนนี้ก็กินข้าวไปโรงเรียน อืมกินข้าวด้วยบิดขี้เกียจไปด้วย ไม่ได้หาถั่วหางาใส่นะคะเพราะว่า จะเอาข้าว กับกะทิสดๆเลยจ้า อืม แล้ว สุกงอมด้วยหอมๆจ้า ข้าวก็ผัดเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยจ้า
ข้าวเหนียวกินได้
ได้ได้ทุเรียนก็ได้ อร่อย ข้าวผัดอร่อยอยู่แล้ว เรียนนะครับ อายายห่อจะห่อข้าวต้ม จิบกาแฟก่อนจ้า <laughs> กินกาแฟก่อนนะคะเห็นแต่ว่าแก้วใหญ่ๆนี่กาแฟนิดเดียวนะคะเพื่อนๆอ่ะ
ผมไม่มีบอกแม่
อร่อยไหม อร่อย
แม่
อืม
ถ้ามันมะม่วงสุก สามารถทำมะม่วงกับข้าว
อร่อยไหมล่ะพี่โอนิน
อร่อย
โอ้ยทำไมข้าวเต็มปากขนาดนั้นอ่ะ <laughs> กินดีๆสิครับ
ข้าวเหนียวนี้ได้
ได้ได้ทุเรียนก็ได้